อันขอเสียงแน่ใช่เป็นหยังซะเนาะ <laughs> หนึ่งสอง โอ้ คืออยู่ซะแบบนี้ ฮอดใช่ปะ
นี่เด้แม่น50
เออนี่แหละประมาณนี้แหละกว้างอยู่ดอกเนาะ
เออซ้ำกันแล้วกับเพื่อนเขา
ซ้ำกันกับเพื่อนทางอันน้องเมย์น้องไม้อยู่หัน
สลาเพิ่น
โอ้ยเป็นนี่ใดเด้ช่างเตี้ยนี่เนาะคือเงียบคือเงาแท้นี่ ชามม้อยพี่น้องเอ้ยบานนี่ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคน พบเจอกันพี่น้องเนาะช่วงค่อยค่ำลงแรงเด้อพี่น้องเด้อเนาะเมื่อวานนี่ก็ไปหาทางน้องเบิ้ลเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยบ่เชียงสิ มีแนวไปมอบให้เราอยู่เนาะเดี๋ยวติดตามรับชมเบิ่งนำกันสำหรับทางน้องเบิ้ล ตัวนี้ก็มาต่อกันพี่น้องเอ้ยเนาะมาพูดมาคุยชี้แจงนำกัน สำหรับทาง บ้านบ่พัดเนาะมาต่อกันต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ทางสร้างเนาะทางสร้างรถทีมงานเพิ่นก็ เพิ่นโทรมาบอกบ่เสียงว่าบ้านบ่พัดนี่ จะบ่รับเฮ็ดแล้วว่าซั่นพี่น้องเนาะงานเพิ่นหลายรับงานไว้หลายแต่ทางเจ้าของที่ รับเนี่ยเพิ่นอยากเร่งให้เฮ็ดแล้วนะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นก็เฮือนบ้านบ่พัดนี่เพิ่นได้ว่าจาก ขอโจะ เพิ่นก็เลยว่าให้ทางบ่เสียงนี่มาถามทางทีมงานพ่อตาให้ทางทีมงานพ่อตานี่ไปเฮ็ดต่อนะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยอันนี้แหละเนาะงานการก็เฮ็ดบ่ทันก็คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ยก็เข้าใจอยู่เนาะสำหรับทางผู้นายจ้าง เอาก็มีแต่ว่าคลิปนี้พี่น้องเนาะเอาเป็นว่าเริ่มกันใหม่เลย มาถามทางทีมงานพ่อตาบัดนี้พี่น้องเอ้ยจะไปพูดไปคุยนำกันสำหรับต่อเติมบ้านเรือนซานของทางบ่พัดเอาตามขั้นตอนก่อนพี่น้องเนาะก็ขึ้น บ่ได้เทพื้นและบ่ได้โบก ค่าจ้างก็คือบ่แจ้งไปล่วงหน้านั่นแหละพี่น้องเนาะในราคา 15,000 บาทเนาะสำหรับทางห้องน้ำก็จังว่ากันอีกเทื่อนึง ห้องน้ำขุดนี่เดี๋ยวบ่เชียงจะให้ทางบ่พัด มาขุดดีกว่าเนาะเพราะว่าเราก็ เฮ็ดทานอยู่แต่ว่าก็หันมาเฮ็ดทางเฮือนชานเจ้าของนำนะพี่น้องเดี๋ยวบ่เชียงจะบอกทางบ่พัดอีกเทื่อนึงเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาพูดมาคุยนำกันบัดนี้พี่น้องเริ่มใหม่เลยเนาะบ้านเฮือนชานบ่พัดสำหรับทาง สร้างในการต่อเติมนี่แหละพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยว่าสิผ่านกล้องไปบ่ได้เนาะ ดินจี้มาเบิดกองเลยส่วนหลายสิมาเห็นแต่ก้อน มาเบ็ดกองบักใหญ่เลยนี่ <laughs> ปุ้ย
มาปั้นนี่ได้บ่
มาปั้นผลิตอยู่นี่เลยบ่จักดอกนี่ เนาะเอา ทางบ่บุญ
สบายดีพี่น้องเอ้ย้
สบายดีเด อเนาะ
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนแฮง ตามหลังกันมากินนี่กับพี่น้องเอ้ย
ตานี่ฮิปปี้ต้องพึ่งแว่นอย่างเดียวพี่น้อง
ใส่แว่นตาอย่างเดียวเนาะ
เอาอีดี สำคัญได้แว่นนี่นะ
ซอยได้บ่บุญเลย แต่คือข่อยน่ะใช้ได้แป๊บเดียวเด้พอฮอด10 นาที
ใช้เป็นบางคราวนี่แหละ
ใช้แล้วก็แป๊บเดียวน่ะก็ถอด
มันแดดฮิปปี้
โอ้เนาะเอาซะเนาะบ่เสียงเข้าไปหาทั้งทีมงานพ่อตาก่อนเด้อ
โดย
อ๋อเนาะเฮือนซานเรามันยังคักแท้นี่พี่น้อย โอ้ย เป็นหยังกุกเดี้ยแท้นี่บ่คืองามแท้นี่
ลูกหลานก็บ่ได้เสียใจที่มันเลย ล้างเองนะชีวิตนี่เนาะบ่
โอ้ล้างถ้วยน้ำจมน้ำ จักบ่ช่างอันนั้นเนาะ
ชีวิตนี่ก็ใหญ่ลูกใหญ่ชื่อเนาะ
ลูกใหญ่ชื่อล่างเองเนาะโอ้ย
มันบ่ได้ล่ะ
<laughs> เนาะเอาสบายดีเด้อทาง ทีมงานพ่อตาเนาะพบพ่อกันทางเหินกันนานสองมื้อพี่น้อยก็บ่ถึงกับนาน <laughs> เนาะฮ้อนแบบนี้แน่นอนได้นี่เนาะ
เออ อ่อน
ฮ้อนซ้ายฮ้อนขวาแบบซี่นี่ต้องโบกแน่นอนแบบนี้
แน่นอน โบก ก่อแล้วเริ่มโบกแล้วบัดนี้
แต่ว่าบ้านนี่ทางเพชรนี่อยู่ขั้นตอนที่ก่อนี่แล้วบ่แล้ว
แล้ว
บัดนี้โบก
โบกกับเทพื้น
กับเทพื้น เนาะ ฮ้อนสิแหละนี่เนาะเพื่อสิโบกเพื่อสินั่นบ่แม่นง่ายเด้นี่เนาะ
ลายห้อง
หลายห้องซ้ำบ่เนาะ
หลายพระ
ลายพระ
เอาซะเนาะอันเดี๋ยวทั้งลูกมีแนวเว้านำเด้อพอเด้อเดี๋ยวผู้ชี้แจงนี่ขึ้นไปเบิ่งทั้งเทิงก่อนซะ มา ขออนุญาตเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะอ๋อยังอันนี้ ประตูก็เนาะยาวครวดอยู่นี่ หนึ่งเดียวในหลังเลขเลยเด้นี่เห็นหน้าต่างแบบนี้นี่ เด่นขี้ตมอยู่นี่บาทนี้เนาะ
โดย
เอาเด้อเนาะพบพ่อกัน ช่วงค่อยค่ำลงแรง
5 โมงพอดี
อากาศร้อนเอ้าเนาะคือว่าทั้งทีมงานก็คือว่า เจ็บไข้ป่วยน้ำบ่
โดย
เป็นจังไดอีสานนี่เนาะ
เป็นหวัดเป็นไอ
เป็นหวัดเป็นไอ
แต่ว่าให้คุ้มเฮ็ดเดือแตงของช่วงเนี่ย
อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ มันร้อนมันเอ้าพี่น้องเอ้ย
โอ้
อากาศเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา อ๋อเฮือนเอานี่3ห้องเลยนี่เนาะ
โดย
ซอยโล่งมาพี่ มีแต่ห้องใหญ่ๆแบบถาวรแบบคักโดะนี่ แน่นหนา อ๋อ นี่ก็ ลึกโดะเนาะ โอ้แต่ว่าเฮือนเพิ่นบ่ใส่บ่แก้วเนาะ เน้นบ่ใส่บ่แก้วเน้นช่องลมเนาะ ช่องลมเป็นคู่
สอง
เนาะ
ปิดประตูไปเดี๋ยวยังมืดแล้ว
คืออันนี้เนาะอยากมืดแน่แหละ
มืด
สายปั่นเนาะโอ้โธ่เนาะ
สบายดี
ที่ได้ไปซึมปากไว้นะบ่ทันเห็นหน้า
ลืมเบิ่งบ่
โทษเด้อันนี้เนาะ
เตะเตะ ฮ้อน
โอ้ฮ้อนเลยเนาะ
กำลังเริ่มพาแรกเนาะสองพา
เอาเวลามันยังเว้นได้เลยนั่นได้
ยังไม่ยาก
มันยังเว้นเลย ฉาบไปได้สมัยเอา ให้มันติดให้มันเป็นมือ
เนาะเฮ็ดแนวใดซะนี่เนาะคือว่าเจ็บไข้จักน้ำกันจักคนนี่น่ะบ่สบายนะ
เพิ่นเนี้ยเดียวเพิ่นเนี้ย
สรุปไปสรุปมาแล้วอ้ายเจ้าของบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไข่ทอดเมียวะ
โอ้ยเนาะต่างกันเนาะ
เนาะ เดี๋ยวซื้อยามาอยู่เดี๋ยวจังอันเอายามาไว้กิน เดี๋ยวกันนั่นแหละ
ไป ออกไปซื้อกินตามเขาว่ามันเจ็บท้องมาคืนวาน
ไอ้ชื่อนะเจ็บคอ
ไข้หวัดลงคอเนาะอันนี้ว่ากัน
เจ็บคอวัน
ลูกมาไอ้มันง่ายดิ
ไอ้ไปเช้านี่ มีเลือด ตายคอแตกก้อน
แบบว่าเฮาเฮ็ดงานหนักเด้ งานแบบว่ามันก็หอบเกี่ยวกับหอบร่างกายแต่ ไอมันก็จะเลือดออก
ใส่ยาไปนี่ นั่งอยู่นอน
นั่งนอนตึกจัก
เนาะอันนี่ได้สะเนาะพากันอัน กินข้าวกินน้ำ อิ่มอยู่บ่มื้อนี้
อยู่
ซื้อปลา
ต้มปลามานี่
เอ้ยสะเนาะ
สองตัวบ่
เอาสะอันเดี๋ยวเพิ่มพลังก่อนสะเนาะอันพอลุงอ่อนไปเอาน้ำเด้ออยู่ท้ายรถเด้ออยู่สปอนเซอร์อยู่ในนั่นแหละ เอามาแจก
ไม่น้อง
เนาะเฮ็ดได้เด้สะนี่เนาะว่าสิมาพูดมาคุยนำกันอีก ต่อได้ได้บาดนี้
ก็ได้
ขอเสื้อขออันขอเสียงแน่ซะเป็นหยังซะเนาะ
เสียง
หนึ่งสอง โอ้ คืออยู่ซะแบบนี้
ในงานบ่
ว่าคือคืนนะเพราะว่า ถ้ามีเสียงให้งานนี่เพราะว่าสิก็อยากได้ยินเสียงนี่คือสิหางานเพิ่มให้ได้บาทนี่
มีงานมีเงินได้
งานมีเงิน
มีงานมีเงินบ่มีงานก็บ่มีเงินได้เนาะ เอาอันให้แจกคนเด้อเด้อสปอนเซอร์เพิ่มน้ำก่อนเด้อ เพิ่มกำลังกายก่อน
โอ้ย
เอามา
ป้าก่อน
มาเลยกินแล้วนะเราเพิ่มพลังพอเนาะ
กินก่อนไหนกินก่อนไหน
ใจเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ดีมีแฮงดีมีแฮงให้ร่ำรวย
โดย
มาทางเดียวเอ้ยครับมันมา
โอ้ขอบใจขอบใจขอบใจอะไรไปเที่ยงเลย
โดยเอากินเนาะแบ่งกัน
เจ้าอะไรมีแห้งด้วย
ขอบใจ
แล้วสบายนี่พี่น้องเอ้ย
กินฮอดไฟกับบ่มาเนาะมื้อนี้
ขอบใจ
อ่อน
คนงอน
พุ่นละทางนอกพุ่นละบัดนี้
หาตามแล้ว
ทางพ่อตา
สองคน
ครบอยู่บ่ อ๋อโอ้บ่คันว่าเกินส่งคืนน่ะนะท่านกิน
เกินคืน
เอาเนาะบุเชง จะมาพูดคุยถามหรือว่าทั้งถามน้องทั้งพ่อตาได้บ่
ได้
เพราะว่าจะให้รับงานอีกงานหนึงได้ งานทางเฮือนอันบ่าวพัด พูดแหละบ้านสามหลังใกล้ๆกันเนี่ยพอดีทางสร้าง ที่เพิ่นรับผิดชอบอยู่หั่นเพิ่นโทรมาบอกว่างานเพิ่นหลายแต่เพิ่นรับบ่ไหวเพิ่นก็เลยว่าอยากให้มาถาม
บ่ ตัวหลังกลาง
บ่แม่นหลังกลางหลังตัวมีหลังคาน่ะ
ตัว
บริโก้ฮะ
แม่นๆตัวนั้นแหละ
ตัวบริโกนี่ตัวนึงเนาะ
ผมมองว่าเครื่องแบน มึงนะ
นั่นแหละเนาะก็ น้ำในนี่ก็ย่วมเอา
มองเดียวกันนะ
ย่วมเอามีน้ำมีหยังเรียบร้อยอยู่
เดี๋ยวเนาะ
ขอให้มีหม่องนอนนะน้ำโยมก็ได้ดอก
น้ำย่วม หม่องนอนก็ หม่องนอนนี่ก็สิมีแต่กระตูบมาแล้วไปเบิ่งน้ำกันเนาะ แต่ว่าอยู่หั่น มีไฟฟ้ามีหยังอยู่หั่นกะ
ไฟสะดวกอยู่ย่างไปเนาะมีไฟมีหยัง
อ่า ไฟฟ้าก็มีอยู่หั่นนะมีครบอยู่น้ำก็มี
มีหลังคาแบบว่า
มีหลังคาแล้ว
นอนไปแล้วมันสิ
ได้อยู่
นอนก็นอนไปเลยนะ คนนอนแล้วพอชาเนาะ
เอาเนาะก็ถือว่าเบิ่งพังเสียงพลังเพิ่นนี่ถึงทีมงานนี่สิพร้อมอยู่ดอกเนาะ
จ้าจ้า
เอาสยินดีนำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไป พูดคุยทั้งทีมงานพ่อตาแล้วก็
เข้าไปแล้ว
สิพาทั้งพ่อตาไปเบิ่งพุ่นแหละบัดนี้ไปพูดไปคุยชี้แจงนำกันว่าเริ่มงานนี่ จังไรแบบใดแต่ก็ถ้าโอเคก็แม่น จัดได้ไรมื้ออื่นนี่
แยกกันเลยบ่
แยกกันแน่บ่นี่
แยกก็แยกแล้วเป็นยัง แยกกันแล้ว พวกสาบอยู่พี่ก็อยู่พี่ แปดแปดสิบเอ็ดคนละสี่
นั่นแหละเนาะสีฮักสีฮักสีแพงสีจำไรก็ถึงวันเวลาก็ต้องแยกคือเก่าได้เนาะ
อยู่พี่อยู่
ตอนแรกแล้วจังพบพ่อกันกัน
แยกกันเนาะ แยกกันไป
แม่นนั่นแหละเนาะเพิ่นว่าทางทีมงานพ่อตานี่มี8คนแล้วก็ อยากเฮ็ดไว้แน่เพิ่นว่า พอดีทางช่างทางนั้นเพิ่นก็งานหลาย เอาซะเนาะบัดนี้พูดละ คันสิว่า ทั้ง หน้าทีมก็แม่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อทางน่ะทางหมอยาว โอ้ตายรองเท้าก็รุดอันนี้เนาะ
ม่วนบ่งานแต่งมื้อเช้านี่
โอ้ยฮ้อนบ่ยาวเว้ย
ฮ้อนใส่แว่นตาลำลูกรืออยู่
ฮ้อนแล้วเฮ็ดนี่ได้ซะ
เก็บทรงบ่
<laughs> เก็บทรงไม่อยู่ <laughs> เนาะ กลับออกมานอกพี่เบิดเย็นแน่อันนี้เนาะ
เย็นแน่จังน้อยอยู่
เข้าไปในร้อนๆแฮง
ลมเบาๆเลย
โอ้โหมาเนาะ
เอาจ้ะพ่อเนาะมีแต่ว่าเฮาสิพาไปเบิ่งเฮือนบ่พัด ไปพูดคุยนำกันแล้วก็ คาดว่านั่นก็แม่น ให้ดำเนินการเลย จังไดกันไปนำกันสองคน ไปพูดคุยนำกันพุ่นแหละ ไปเบิ่งสถานที่ใหม่เนาะ ป้าซะเนาะบ่ยาวทั้งบ่บุญเด้อขอยพาทั้งพ่อตาไปเบิ่งพุ่นก่อนเฮือนบ่พัดพุ่นแหละ
ไปจะนั่งให้น้องปูปลาไปซื้อแป้งนัว
แป้งนัว มาพี่มาพี่เจ้าน่ะ
เราจะห้องให้เราเป็นไข่เราบ่สบาย
บ่
สองมื้อ
เราป่วยบ่
นอนแล้ว
ยายเพ็ญบ่
ป่วย เราอยู่แต่ในห้องไว้สองมื้อแล้วบ่ออกมา
เก็บโตบ่ <laughs> บ่สำบายเนาะ
ออกมาอยู่เล็กน้อยเนาะนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้เนาะแล้ว
เก็บชงไม่อยู่
เจ้ามา เผาถ่านเผาหยัง
บ่สำบายพี่น้องอากาศเปลี่ยนแปลงเมื่อวานนี้ฝนตก อยู่เซโปนนี่ปู๊ปรึกวานนี่ มักง่วงทะนวงใน
ตกแต่มื้อนั้นพุ่นเนาะมื้อเดียวเนาะ
ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงนี่ก็เป็นหวัดเป็นไอเนาะแต่ละคู่แต่ละคนก็ เอาเนาะไปบัดนี้ ไปพูดคุยนำกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังว่าจังใดก็พุ่นแหละติดตามรับชมเบิ่งนำกันอยู่บ้านเฮือนซานของทางบ่พัด นำกันอีกเทื่อนึง เนาะเนาะ ตะเวนก็แย่ตาบาดนี้
โอ้ยตะเวนเหลื่อมเนี่ย
นี่เลยเด้อหลังนี่แหละ
มันเป็นอะไรเนาะเฮ็ดแต่บ่มาเฮ็ดให้แล้วเรียบร้อย ไปทางไหนหลายงานบ่
เพิ่นว่างานเพิ่นหลายอยู่บ้านนั่นเฮ็ดฮับเฮ็ดกำแพงกับเจ้าเด้
เพิ่นรับหลายงาน
รับหลายงานก็ได้เฮ็ดบ่ทวงบ่ทันก็ได้ว่า ถ้าเป็นไปได้ให้ทางบ่เชียงนี่ให้ ทางพ่อตาเด้อว่าซั่นเลยอ้าวพี่น้องเฮ็ดจังไดสาบานทางนี้ก็เร่งแน่เพราะว่า
มาเบิ่งนำกัน
สั่งปูนมาหลายจะมันแข็งแล้ว แห่ทรายครบ
พออยู่แล้วเป็นสาบมันน่าก่อชื่อไทย
พุ่นละย่างขึ้นไปรอเบิ่ง ถึงพุ่นละ
<coughs> มาเบิ่งขันห้องอะไรมาอะไรก่อมันถึงปะตัวนี้ห้องนี่บ่
อันนี้นี่ แบบนี้เด้อเพราะ เฮ็ดคือเฮือนนี่ล่ะ
จงห้อง
ปล่อยห้องนี้ไว้
ก็
ปล่อยตัวนี้ไว้
ก่อตัวนั้น
ห้องเยี่ยม1 2และห้องล่วงนั่นใช้ประตูบกยืน1แล้วก็นี่2แปลว่าให้ล่วงเข้ามาเลยตัวนี้นะ
ใช้ดวงที่มาพี่เลย
ล่วงเข้าห้องนี้เลยห้องนี้เพิ่นเช็ดห้องอันห้องพระเพิ่นเด้
จะว่าเฮือน เวลาก็ ตูเนาะ
มีตู้
ตัวนี้ล่วงเลยตัวนี้ใช้ประตูใหญ่ล่วงเลย สองห้องล่วง
มานี่ขันประตูอยู่นี้
ขันประตู ใส่แจตัวนี้ หรือประตูเขานี้ แจนี้หรือว่าแจนี้ ใช้จับใช้
ใบพืช แบบเดียวเนาะ
ตัวนี้ก็แม่นตัวนี้ก็ห้องนึงเด้อ
นี่ก็ห้องนึง
นี่ก็ห้องนึง แล้ววันนี้ ห้องครัวนี่
ตัวนี้ห้องครัว
แต่ตัดห้องน้ำนี่ประมาณ1.50 เมตรเด้อห้องน้ำพิษให้เรา
ตัดมานี้
กั้นอีกห้องนึงก็แม่นจบ
ตัวนี้
ใส่บงยืน
เป็นห้องครัวเลย
ห้องนี้ห้องครัว
บงยืนไปปิดไปที่เนาะ
บงยืนไปปิดพี่ถ้าอยู่เจหันก็สิใส่บงยืนให้เราบงนึง
ออกไปฮะ
หัน
ออกไปพุ่นวงยืน
ตัวนี้กับบงยืนอีกห้องน้ำตัวนี้
มันห้องน้ำนะใช่แล้ววงยืนอยู่นี้ เนาะ
1.50 เมตรห้องน้ำ
กว้างเนาะ
กว้าง1.50 เมตร
เพื่อ
ห้องน้ำก็สิให้เรา นี่แหละ เดี๋ยวสิให้อันทางเรามาขุดเองห้องน้ำนะเพราะว่า ทางผู้ใหญ่เพิ่นว่า ให้เจ้าของเรามาขุดเองซะว่าซั่น ต่างซอยแล้วก็สิได้ประหยัดงบนำว่าซั่น
แม่นนะ
เพราะว่าหาเขาจ้างหลายก็มันก็งบส่วนนั้นก็ ถ้าเราซื้อเครื่องอุปกรณ์ต่อเติมหลายอย่างมันก็สิ พอทั่วถึง เข้าใจปะ
นี่ดิแม่นอาชีพ
นี่แหละประมาณนี้แหละกว้างอยู่ดอกเนาะ
ซ้ำกันแล้วกับเพื่อนเขา
ซ้ำกันกับเพื่อนทางอันน้องเมย์น้องไม้อยู่หัน
ซ้ำเพื่อนฉลาดแล้วนั่นก็เพื่อนกว้างเนาะ
เม็ดปลายนั่น
นั่นก็เม็ดปลายเม็ด50นี่คือเม็ด50ทุกนี่มานี่
ซ้ำกันเนาะ
ยาวซ้ำกัน
พอดีเดี๋ยวเพราะว่าของครัวอยากเน้นใหญ่เนี่ยเพราะว่ามองไว้ถ้วยบวง
ก็ธรรมดาได้เฮ็ดจ้ออะไรกันมันก็ บ่มีบ่อนว่างเม่นเด้มันยังก็ได้ มันหอมหลาย
สำคัญเนาะเพราะว่านะ ถ้าสิใส่บงยืนนี่เนาะ1 2 3โอ้บานนี่เฮือนเรานี่หลาย
หลายเติบเลย
เดี๋ยวพอปองเยี่ยมนี่ก็
วงยืน เข้าห้องน้ำเข้าทางไหนนี่นะ
เข้าพี่ได้
เข้านี่แล้วได้นี่เปิดมานี่เข้านี่เด้อ
เปิดนี่เด้อ
มาถึงครัวเลย
มาถึงครัวไข่คราวนี้
เพราะว่า โทรช่วงมันสิอยู่ใจพุ่น
โจสวมอยู่นี้
ก็มองน้ำก็ใส่นี่ก็ได้กดลงไปสิเลย
แต่ตัวนี้ปิดเต็มเนาะตัวนี้
ปิดเต็มเลย
เต็มแล้วเต็ม อาชีพมานี้
มาขอคัดน้องดู
ไป มันมาเข่าพี่บ่โล่งเบอร์ตัวนี้โล่งมาคือวันเลย
กั้นแล้ว
กั้น
บ่ตัวนี้ก็กั้นห้อง ใส่บงยืนที่ชื่อตัวนี้นะกับหน้าต่างแค่นั้นก็ตัวนี้กัดปิดเลยตัวนี้
ตอนนั้นปิดเต็มขึ้นเลย
เต็มเลยตัวนี้ก็ห้องหน้าต่างนี่ก็เต็มเลยฝั่งนี้ก็
นี่ก็เต็มพี่ทางเข่าอยู่พี่
ทางเข้าอยู่พี่ห้องครัวพุทธทางเข้าตัวนี้
ทางเข่าอยู่พี่ แต่ทางเข่าอยู่นี่ยืนอยู่หัน เห็นบานนี่มาก่อน ทางเข่าห้องน้ำอยู่นี้
ห้องน้ำ
ไข่เขาน้อยเนาะ
ไข่เข่าใน
ประตูนี่
ตัวนี้ไข่ออกพี่ เขาหาไข่ออกมาพี่บอกเขานี่ไข่ออกนอกพี่มันเหกับผ่าทางนี้ดิ
นั่นแหละมานั่นแหละ
ตัวนี้ มัน เอาต้องจงวันนี้ ทางเข้า
ที่ประมาณนั้นแหละเพราะว่ามันจังบ่ได้
ตัวนี้เตก็เต็มตัวนี้ก็เต็ม
คู่กัน
ปงเยี่ยม
ของเยี่ยมเลย
อัน ผงเยี่ยมนี่ก็1 2ทางหลังพี่เนาะ3 4
ทางหลัง 1 2
5 6
นี่
5 6บัดนี้บงยืนบัดนี้
เบื้องยืนนี่ก็
บงยืนนี่
1 1นี่
อยู่นี่2เนาะ
2อยู่หัน2ได้ก็3
3
4 5
6
6
แต่ว่าวงยืนตัวเดียวนี่ 5เนาะ
เบื้องยืนเด้
ตัวใหญ่นี่1
ตัวใหญ่ตัวนึง
เท่ากับ6เนาะ
ใหญ่ทางเข่าอันนี้
เจ็ดเป็นบ่
มันเป็น7
แต่ว่าหม่องนี่นี่สิเฮ็ดแนวใดเด้ใส่หน้าต่างให้เราบ่หรือว่าสิเฮ็ดแบบ
ใส่หน้าต่างแต่ปองเยี่ยม
เนาะ
ปองเยี่ยมเด้
เฮ็
ทางลงพุ่นปองเยี่ยมลงนี่ทิมหันทิมนี่ลง
ดโปงเยี่ยมเลยเนาะดีสุดละ
เราจะเอาอย่างลงเมียนทางนี้นะ
สาดลงไปเลยเนาะตอนสิเฮ็ดแบบคือตะนางวัดยันว่าย่างออกไปพุ่นรถ
สาดลงไปเลย ขึ้นมาว่าพี่แล้วเขาจะใช้ตะนางก็ใช้เทิงนี่
ทำวิจารณ์แจ้งเนาะ
ให้มันแจ้ง
สลามันก็
นั่นก็
จงไปจัก50นะ
มุง50นี่ใช้ตะเกาะใช้ตะนางเอาก็ได้
ใส่ เอาลงมาจาก50ใส่ไม้กั้นก็ได้เนาะหรือว่าตะนาง
ไปนั่นแหละใช้ไม้กั้นเอาก็ได้
ก็สิประมาณนั่นแหละเฮ็ดไว้ให้เราให้เพราะว่าอากาศมันออกไป
ว่านี่ดึงไพ่ดึง อากาศมันจะออกพี่ คนไทยคนหยัง <coughs> นี่ลงไปนี่
ประตูในช่วงไปนี้
ถูลงไปนี่อีก
เป็นวงกบนี่ เดี๋ยวทางบ่จันสิซื้อมาพี่น้องเอ้ย ทางบ่จันสิซื้อมาแต่ว่า มีแต่ว่า คือตอนนี้น่ะอุปกรณ์นี่ครบแล้ว
ครบแล้วมื้ออื่นมีแต่มาเริ่มงาน
ครบแล้ว ครบก็มีแต่ว่าขึ้นอยู่กับทาง พ่อตาได้บาดนี่ แบ่งกันพุ่นมาพี่
ได้แบ่งกันมื้อ
มันก่อนี่ก่อสาบเทพื้นเลยบ่
บ่
ปก่ออย่างเดียวก่อน
มีแต่ก่อซื่อ
อย่างเดียว
ก่ออย่างเดียว
ก่อกั้นห้องอย่างเดียวก่อน
กั้นห้องให้นะยา
ก่อกั้นห้องอย่างเดียว ในราคา 15,000 บาท เนาะซ้ำกับราคาทางช่างตอนนั้นน่ะที่พูดคุยกันก่อนหน้าอันแหละ แต่ว่าอยู่เทพื้นหรือว่าสาบนี่จังว่ากันมาอีกทีนึง
อย่างว่ากันมาอีก
เอาตัวนี้ก่อนเพิ่นว่าทาง
ราคาต่างหากอีก
แม่ใจดีที่เพิ่นรับผิดชอบจะจ่ายค่าเฮือนให้เรานะ ค่าสร้างเดี๋ยวเอาขั้นตอนนี้ก่อน
ก็หลายมือเลยเนาะ
ก็หลาย
มัน
เติบอยู่
แยกกันเนาะเขาบ่ได้มาเบิด
บ่ได้มาเบิดทุกคนเด้แยกกันแยกพุ่นแน่พี่แน่
มื้อนี้ ก็ ออกไปก่อนนะ
เหล็กนี่ก็ยังอยู่เหล็กอยู่ในพู้นเดี๋ยวสิโทรให้บ่พัดเอาออกมาเบิ่น เหล็กต่อชุดเก่าน่ะยังอยู่กับปูนก็ยังเอาใช้ตัวเก่าก่อน
ประตูนี่จะมาบืนนี่บ่ประตูกันละ
นี่แหละ ประตูนี่เดี๋ยวเขาสิประสานทั้งบ่จันอีก
ก็แล้วลงแล้วเฮ็ดแล้วแม่นมาบืนนี่แล้วมันตั้งได้เนาะ
โดย
ตั้งขึ้นได้
บ่นั่นก็เฮาสิก่อ
หาสิก่อทางนี้ก่อน
ก่อแอร์ใส่มันกบมันก่อนก็ได้อยู่ผมบ่มา
ก่อเอวตัวนี้ก่อน ตัวช่วงนี้หาความหลังเนาะ
ฉันก็
ตัวจะมี
อันก่อแอวก่อนก็ได้พอ
ก่อเอวเหาะพุ่นนะ
ก่อแอวหอบบ่เลยก่อนก็ได้
ตัววงยืนน่ะมาดังก็ได้จัง
ก่อเอวเหาะ
แล้วก็อันตัวนี้ก็
ก่อมันก็ได้
หาเทคานตัดไปก่อนก็ได้ตัวนี้
นี่เทคัน
มีแต่พากันก่อหอบนี่ก่อน ก่อหอบเอวบัดละ
มันได้ห้องบ่ได้ก่อเนาะห้องบ่ได้นี่
เทคาน
หอบบ่เลย
หอบเกี่ยวมาตัวนั้นประชัดไปเถอะ
ตัวนี้จงไว้ตัววงยืน
ตัวเพิ่งยืนครับพ่อก็ตัวนี้
โอ้เนาะอัน สาบแล้วแหละอันเทิงพวกนี้
<coughs>
แบบนี้แล้ว
ก็หลายมือเติบอยู่แล้วก็ได้
หลายมื้อเลยได้ทางในเนี่ย 3-4 มื้อพุ่นแล้ววะ
ไปเฮ็ดเพื่อสินั่นเนาะละเอียด
แล้วก็บล็อกแก้วนี่ก็สิ จะบ่ใส่4ใส่3พอ อันนั้น
ก็ธรรมดานั่น
3 3มันจังไล่ง่าย
สามก็
3 2นะคันสิเว้าก็
แก้วใช้ทางนี้ก็ใช้ทางนี้ก็ใช้
ใส่ตามโปงเยี่ยมไปใส่เบิดเลยแต่ว่าทางในนี่เฮาบ่ใส่
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ใช้ลูกแก้วอันนี้
ใส่แต่ข้างนอกข้างในนี่บ่ใส่ประตู
ใช้ทางนอกแล้วทางในไป
ใส่แต่ข้างนอกอย่างเดียว
<laughs> บ่ต้องใช้มันนอกทางในนะ <laughs> มันบ่เห็นดอกให้บ่เห็นดอก
นี่แหละน้ำในกันนี่แหละยวมง่ายอยู่ดอก
ได้อยู่
น้ำก็แห้งดี
นี่สิเนาะเฮา ก่อชื่อน้ำมันก็บ่ใช่เปลือกมันได้ มันสิพืชนี่ดอก
นี่แต่ น้ำนี่มันมาเชิงมันถือกับห้องน้ำแถวเนาะเฮ็ดอันทางน้ำนี่
นี่ทางเนาะมุม
หมอนั่นก็ทางหัน แต่ถ้าพูดทางอยู่เจนั่นหมอนั่นก็ทางเจนั่น
ยาได้ เรียกว่าพุทโธลงลึกๆเอา
<coughs>
เนาะตามนั้นเลยเนาะ มีแต่ว่าโอเคบัดนี้มีแต่ว่ามื้ออื่น
จะ มื้ออื่นจะได้แยกกันนะ
นี่แหละปูนก็อยู่นี่เด้อพอเด้อ ปูนทรายนี่แหละปูน20กระสอบตัวหนึง
ตัวนึงนี่มีแต่ก่อเอว เอาแก้วก่อเอวหอบมันมานี่
นี่มันก่อบ่แนว นี่ก่อ
นั่นก็ก่อไปก่อพุ่นหอบพุ่นมา
ก็ห้อมไปก่อนเนาะ
ตัวนี้ยังบ่ทันได้ก่อตัวนี้ ของอยู่ประตูเด้
จงไว้
ลงไว้
ตัวพงเยี่ยมเนี่ยเอาไว้ก่อน
ยืนนี่
<laughs>
1 2
อึ๊บอ่ะขั้นเลยเด้อ
นี่เด้วงใหญ่ได้อยู่นี่ อยู่นี่ละวงใหญ่
ไงเนาะเอาไว้ก่อน
เมตร 60มันเด้อ วงใหญ่หมอนี่เขานี่ หน้าต่างตัวนี้กับใครกับหันอีก <laughs>
<laughs>
เพิ่น เมียนของห้องน้องสาเพิ่น
เพราะว่าตอนที่แรกนี่ว่าสิ
สาเพิ่นก็
เอาห้องน้ำกับห้องครัวนี่ออกข้างนอกก่อนพอดีทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าเอาไว้ในตัวเฮือนเอาซะจังง่าย
เมียนตัวเฮือนก็ง่ายอยู่
ตอนที่แรกว่าสิ
มันก็บ่ได้นะ
ห้องนี้ว่าสิปล่อยโล่งเลยได้ แต่ว่าห้องนอน1 2ท้ายสุดเพิ่นว่าสิเป็นห้องเนาะมันบ่คักพอได้บัดเท่ากับห้องน้ำห้องครัวบ่ได้อยู่ในตัวบ้านเนาะ มันก็บ่อันนั้นปานใดก็เลยมาเอาห้องนี้ดีกว่าตัดห้องนี้ให้เรา สิได้บทจงพอดีเลย เนาะสำหรับทางบันไดนี่ก็สิเฮ็ดขึ้นทางตะหน้านี่เลยพี่น้อง
มันก็คืออยู่ ทางนี้ ขึ้นทางนี้ก็คืออยู่ข้างใน
ขึ้นเปิดในย่างขึ้นไปเลย
เข้ามา
เต็มหน้าห้องเลยบันไดนี่ ข้างๆนี่จังว่าเราว่างอย่างก็แล้วแต่มันจังสะดวกสบาย
เขาว่าเม่นเอาขึ้นทางนี้บ่จะคักปานใดขึ้นทางนี้
ทางนี้นี่บ่ขึ้นเพราะว่าตึงเทื่อไล่ต่อกระเทิบออกไปเลย
มันเลยก่อได้แท้แล้วก็ออกแท้กระเทิบนี่
จอดรถจอดล่างแล้ว
บัดมี
เทื่อเฮ็ดบันไดน่ะมันสิยาก
บัดมีบัดนั้นเพิ่นจะได้ แล้วก็แท้ ก็ออกไปมันก็ กว้างอยู่แล้วปะได้
เอา
ธรรมดาแล้วนี่
ตามนั้นแหละบาดนี้ เดี๋ยวเพิ่มเติมกันจังว่าเบิ่งน้ำกันอีกบาดนี้พี่น้อง เริ่มงานพุ่นแล้วบาดนี้ ครบหมดเลยเนาะดินบล็อก
2,000 บล็อกนี่
ประมาณ 1,500 1,600 อยู่นี่
1,500 1,600
ดินบล็อกนี่ หลายเติบ
พออยู่แล้ว พอตะกอขึ้นนี่
ไปซะเนาะมีแต่ว่าโอเคพี่น้องเอ้ยตกลงปรงใจกันเรียบร้อยเนาะเซ็นสัญญาเป๊ะ
<laughs> ไปปู้เลยไปปู้แล้ว
เห็นไรพี่น้องเอ้ยเนาะ
มืออื่นยังว่ากันอีก
จวดแล้วบาดนี้เนาะ
มันสิแยกกันมาปูนอยู่หุ่นจักคน สิมาพี่จักคน
แบ่งปันกันเนาะมีแต่คนเฮ็ดเป็นอยู่เด้
เรื่องที่4เนาะ8เด้เนาะ
มัน8เด้
งานกันแน่ทางนั้นก็
บ่แวงว่าทั้งหนึ่งหาทั้งนี้สามจะมันนับก่อน
ซอยกันนั่นแหละเพราะว่าทั้งเฮือนในเพชรนี่ก็อยู่ในขั้นตอนโบกเลยเด้นั่นก็ค่อยเฮ็ดไปเนาะ
ไปเนี่ย
โบกมันมีแต่ในเดียวอยู่ตอนนั้นก็ง่ายอยู่
มีแต่โบกอย่างเดียวเด้เนาะบ่ได้เฮ็ดอย่างอื่นเนี่ยมันรอนำกันหลายคน แบ่งทางนี้นำ
สมกันแหละ
ก็ซอยกันแล้วบ่ได้ว่าละนั่นแล้วสมบูรณ์กัน เมื่อยก็เฮ็ดนำกัน
เอ้าซะเนาะโอเคได้ซะเด้อเนาะโดยเนาะ
สบายดี
ขอบใจทางทพ่อพี่น้องทางอ้ายเนาะมาพูดมาคุยชี้แจงนำกัน ทางบ้านบ่พัดอาจมีการเปลี่ยนแปลง ในการสร้างนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเข้าใจอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทำงานมาหลายแล้วเฮาเฮ็ดบ่ท่วงบ่ทันนี่ก็แน่นอนได้เนาะ ผู้จ้างนี่เพิ่นก็สิทวงนั่นได้เพราะฉะนั้นก็ อ้าวพี่น้องเอ้ย นี่แหละพูดคุยนำกันมีแต่ว่ามื้ออื่นบัดนี้พี่น้องเนาะติดตามรับชมเบิ่งนำกัน ดำเนินการต่อ ทางทีมงานพ่อตาพี่น้องเอ้ย เอาโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้บ่เสียงลาไปก่อนซะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะเขามาหับมาสมเป็นกำลังใจให้ ทางหมู่เสียง และก็ทางทีมงานเฮาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ไปก่อนพี่น้องไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสุคนสบายดี